สวัสดีครับ วันนี้สวนมะพร้าวน้ำหอม ดับเบิลยู แอนด์ ดี พามาชมสวนอีกหนึ่งวันนะครับ นี่ครับสวนมะพร้าวน้ำหอม ดับเบิลยู แอนด์ ดี นะครับ มะพร้าวหนึ่งปีสี่เดือนนะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ถามมาในคอมเมนต์นะครับ ว่าเมื่อก่อนเห็นปลูกกล้วยแซมกับมะพร้าวนะครับ ตอนนี้ทำไมไม่เห็นมีกล้วยนะครับ ก็จะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับ ก็สาเหตุที่เรามองไม่เห็นต้นกล้วยแล้วนะตอนนี้ก็คือเราขุดต้นกล้วยออกนะครับ สาเหตุก็คือเราพบว่ามะพร้าวปีกว่าๆเนี่ยแล้วกล้วยก็ปีกว่าๆเหมือนกันเนี่ย เราใส่ปุ๋ยไปแล้วใบมันเหลืองนะครับ ใบมันไม่ค่อยจะเขียวนะครับ ก็มาหาสาเหตุอยู่นานเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมใบมะพร้าวถึงไม่เขียวนะครับ ก็เราพบว่าต้นกล้วยเนี่ยใบของกล้วยเนี่ยจะมีใบใหญ่นะครับ แล้วทำให้แสงแดดเนี่ยเข้าไม่ค่อยถึงใบมะพร้าวนะครับ มันแดดเนี่ยจะเข้าไม่ถึงใบมะพร้าวนะครับ จะทำให้ใบมะพร้าวเหลืองนะครับ เราก็ทดลองตัดต้นกล้วยออกดูนะครับ แถวหนึ่งนะครับ ก็พบว่าแล้วเรามาใส่ปุ๋ยใหม่ก็พบว่ามะพร้าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ หลังจากที่เราตัดกล้วยออกนะครับ ก็เราก็สรุปได้ว่าคาดว่าน่าจะเกิดจากใบกล้วยนะครับ ที่บังแสงแดดนะครับทำให้แสงเข้าไม่ถึงใบมะพร้าวเท่าที่ควรนะครับทำให้ใบมะพร้าวเหลืองนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วไม่เขียวนะครับ เราทดลองหนึ่งร่องเมื่อกี้นะครับที่ผ่านมานะครับค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ หลังเราจากจากเราตัดเอ่อต้นกล้วยออกนะครับ เป็นช่วงทดลองนะครับ แล้วเราก็จะมาปลูกฝรั่งทดแทนกล้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นพื้นที่ว่างนะ ฝรั่งเป็นพืชที่ใบเล็กนะครับ ก็แสงแดดก็น่าจะเข้าถึงได้มากกว่าใบกล้วยนะครับ เป็นช่วงทดลองอยู่ร่องหนึ่งก็ครับ ปรากฏว่าใบก็ค่อนข้างที่จะเขียวนะครับ น่าจะได้ผลประมาณนี้นะครับ เป็นเราทดลองทำในสวนของเรานะครับ สวนอื่น เป็นลักษณะไหน อันนี้เราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นสวนที่เราลองทดลองดูนะครับ ก็ จะเห็นว่าใบมันจะเขียว นะครับ หลังจากเราตัด กล้วยออกนะครับ เราก็จะมาปลูกฝรั่งแทนนะครับ ก็ ร่องนี้เรายัง ตัดกล้วยออก ไม่หมดนะครับ กล้วยไม่ใช่ว่าจะตัดเลยนะครับ หลังจากเราได้ผลผลิตแล้วนะครับ เราถึงจะตัด นะครับ ก็เสียดายมันออกลูกออกผลแล้วก็ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงจะตัด เป็นช่วงที่เรา ทดลองดูเฉยๆนะครับ น่าจะได้ผลนะครับ หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วก็ เขียว ดีนะครับ แล้วก็เลยขุดกล้วยออกปลูกฝรั่ง แทน เลยนะครับ ซึ่งฝรั่งเป็นพืชที่ใบเล็ก น่าจะ ใบจะไม่บังแสงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ต้นกล้วย นี่ครับที่ยังไม่ตัดออกนะครับ ดูแล้วใบ จะเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วใบจะออกเหลืองๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราได้ ผลผลิตจากกล้วยแล้วเราก็จะตัด กล้วยออกแล้วก็จะปลูกฝรั่งแทนเหมือนกันนะครับ ดูนะครับ ใบจะออกเหลืองๆไม่ค่อย เขียวเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก เราคาดว่าคิดว่าแสงสว่างน่าจะไม่เพียงพอก็คือแสงแดดนั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การตัดกล้วยออกของเราเป็นการทดลองในสวนของเรานะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ร่องที่ตัดออกอีก จะมาอัปเดต หรือมาถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะเขียว จริงไหมนะครับ พี่ๆท่านใด ที่ปลูกแล้วใบเหลืองที่ปลูกกล้วย แซมไว้ร่องกลางลองสังเกตลองทดลองทำดูได้นะครับ เหมือนสวนของเรา ซึ่งทดลองไปแล้วนะครับ ก็ใบมะพร้าวก็จะค่อนข้างจะออกเขียวนะครับ ทดลองดูก่อนก็ได้นะครับ ผมก็ทดลอง ดูเหมือนกัน เราก็ไม่มีความรู้นะครับ ลองผิดลองถูกนะครับ เป็น สวนเกษตร แบบที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ ทดลองผิดลองถูกอยู่นะครับ เรายังไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ก็อาศัย เป็นการทดลองเอาในสวน ของเรานะครับ ขอบคุณครับ